นี่ครับ คนทั้งโลกไปออกันอยู่ที่วัดพระแก้ว ในฐานะแลนด์มาร์คสำคัญระดับโลก วัดพระแก้วไม่ได้แค่เป็นโบราณสถานนะครับ แต่นี่คือหัวใจที่สะท้อนประวัติศาสตร์ สะท้อนศิลปะและก็ศรัทธาของคนไทยที่ถูกนำเสนอออกมาอย่างทรงพลัง กลายเป็นแลนด์มาร์คที่ทั่วโลกยอมรับ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ยังคงครองใจนักท่องเที่ยวทั่วโลก ข้อที่ 1 ครับ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองหยกแกะสลักชิ้นเดียวที่มีความงดงามและก็มีความศักดิ์สิทธิ์ ข้อที่ 2 วัดแห่งนี้ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นฐานะอารามหลวงในเขตพระราชฐานชั้นนอกที่นี่ทำให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบราชพิธีสำคัญ ข้อที่ 3 ครับ เป็นเกี่ยวกับอัตลักษณ์เรื่องสถาปัตยกรรมที่สุดของโลก ความวิจิตรงดงามของศิลปะไทย ตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบสีทองคำและอัญมณี ข้อที่สำคัญคือกระแสท่องเที่ยวพุ่งสูงขึ้นในปี 2568 เพราะกรุงเทพนั้นได้รับการโหวตว่าเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2 ปีซ้อน ส่งผลให้วัดพระแก้วนั้นกลายเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งที่เรียกว่า must visit นักท่องเที่ยวจะต้องมาเช็คอิน ก็เลยเป็นที่มาของผู้คนมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลมาที่นี่ครับ